สรุปล่าสุดจากประกันสังคม ช่วยทุกมาตรา มีอะไรบ้าง ไปเช็คกันได้เลย สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้กลับมาดูที่มาตรการเยียวยาทางฝั่งประกันสังคมบ้างนะครับ ก่อนจะไปรับฟังข่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน การรับข่าวที่ดีและมีประโยชน์ในครั้งหน้านะครับ เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันได้เลยครับ ข่าวจาก ทีนี่ ดอท คอม ส่วนที่หนึ่ง ปรับลดอัตราส่งเงินสมทบ มาตรา สามสิบสาม จ่ายไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เป็นเวลา สาม เดือน มาตรา สามสิบเก้า จ่าย แปดสิบหก บาทต่อเดือน เป็นเวลา สาม เดือน มาตรา สี่สิบ มีให้เลือก สาม แบบคือ จ่าย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน จ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และจ่าย สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนที่สอง การตรวจหาโควิด มาตรา สามสิบสาม ตรวจฟรีหากเข้าเกณฑ์ มาตรา สามสิบเก้า ตรวจฟรีหากเข้าเกณฑ์ มาตรา สี่สิบ จำเป็นต้องใช้สิทธิ์บัตรทอง ส่วนที่สาม หากป่วยโควิด และต้องรักษาตัว มาตรา สามสิบสาม รักษาฟรีตามโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมที่เลือกไว้ มาตรา สามสิบเก้า รักษาฟรีตามโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมที่เลือกไว้ มาตรา สี่สิบ ใช้สิทธิตามบัตรทอง ส่วนที่สี่ เงินทดแทนการขาดรายได้ หากว่ามีการเจ็บป่วยจนต้องหยุดงาน มาตรา สามสิบสาม ลาป่วยได้ สามสิบ วันต่อปี โดยได้รับค่าจ้างและลาป่วยเกิน สามสิบ วันต่อปี ยื่นรับเงินชดเชยประกันสังคมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง มาตรา สามสิบเก้า รับเงิน แปดสิบ บาทต่อวัน มาตรา สี่สิบ รับ สามร้อย บาทต่อวัน กรณีนอนโรงพยาบาลหรือรับ สองร้อย บาทต่อวัน กรณีผู้ป่วยนอกที่แพทย์ให้หยุด สาม วันขึ้นไป ส่วนที่ห้า เกิดว่างงานจากเหตุสุดวิสัย มาตรา สามสิบสาม รับเงินชดเชย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากค่าจ้างรายวันไม่เกิน เก้าสิบ วัน มาตรา สามสิบเก้า ไม่ได้รับสิทธิ์ มาตรา สี่สิบ ไม่ได้รับสิทธิ์ ส่วนที่หก ลาออกเอง มาตรา สามสิบสาม รับเงินชดเชย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน เก้าสิบ วัน มาตรา สามสิบเก้า ไม่ได้รับสิทธิ์ มาตรา สี่สิบ ไม่ได้รับสิทธิ์ ส่วนที่เจ็ด ถูกเลิกจ้าง มาตรา สามสิบสาม รับเงินชดเชย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน สองร้อย วัน มาตรา สามสิบเก้า ไม่ได้รับสิทธิ์ มาตรา สี่สิบ ไม่ได้รับสิทธิ์ ขอขอบคุณแหล่งข่าว ทีนี่ ดอท คอม และนี่ก็คือสรุปล่าสุดจากมาตรการการช่วยเหลือและเยียวยาจากประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนนะครับ ยังไง FanFirst ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประกันตนทุกๆคน ขอให้ได้รับสิทธิ์ที่เราควรจะได้รับทุกคนเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ เพื่อแจ้งเตือนการรับข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์ในครั้งหน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ